ฟังไว้นะคะ ใครมีต้นไม้หรือเสาไฟหน้าบ้านปรับฮวงจุ้ยแบบนี้จะแก้ไขในเรื่องของฮวงจุ้ยบ้านให้ดีขึ้นได้นะคะ ลักษณะของบ้านนะคะ ตามหลันโถหรือเรียกว่าชัยภูมิทางฮวงจุ้ยนะคะตำแหน่งหน้าบ้านถือว่าเป็นตำแหน่งธาตุไฟนะคะและตำแหน่งธาตุไฟบ่งบอกถึงอะไรนะคะธาตุไฟคือความรุ่งเรือง ความเป็นจริยะนะคะธาตุไฟยังบ่งบอกถึงการเป็นท้องฟ้าหมายถึงโอกาสหรือหมายถึงสิ่งที่ดีๆหรือโชคลาภวาสนาก็ได้นะคะ คนไทยรู้จักธาตุไฟก็คือความรุ่งเรืองเนาะส่วนคนจีนเนี่ยรู้จักธาตุไฟในตำแหน่งหน้าบ้านนะคะหรือเป็นพลังงานของดาวอังคารเนี่ยนะคะเราเรียกว่าวาสนาหรือโอกาสค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าบ้านไหนที่ทำการค้าหรือบ้านไหนนะคะที่เราอยู่แล้วเนี่ยนะคะหน้าบ้านเปิดประตูหน้าบ้านนะคะ ทั้งประตูรั้วใหญ่นะเรียกว่าตายินใหญ่เนาะแล้วก็ประตูบ้านที่เราเปิดประตูหน้าประตูปุ๊บเนี่ยแล้วเจอผู้คนภายนอกนะคะทำให้เราเห็นข้างนอกเนี่ยไม่ว่าหน้าบ้านของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นรั้วใหญ่หรือประตูหน้าบ้านในตัวบ้านเนี่ยเปิดประตูไปปุ๊บเนี่ยนะคะ เจอต้นไม้เนี่ยอันนี้ถือว่าผิดหลักทางชัยภูมิทางฮวงจุ้ยนะคะ คือธาตุไฟที่อ่อนแอนะคะธาตุไฟที่สูญเสียกำลังภาษาจีนเรียกว่าเฉินเจินซานะคะลักษณะแบบนี้ที่ต้นไม้ใหญ่หรือเสาไฟนะคะอยู่ตรงบริเวณหน้าบ้าน ดังนั้นเนี่ยธาตุไฟนะคะเสียสมดุล แต่ท่านไม่ต้องกลัวนะคะ หลายคนกลัวว่าเฮ้ยธาตุไฟเสียสมดุล มีเสาไฟตั้งหน้าบ้าน มีเสาไฟตรงกับประตูบ้าน ต้นไม้ตรงกับประตูบ้านเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะเล่าทางวิชาฮวงจุ้ยก่อน ถ้าสมมติคุณมีเสาไฟหน้าบ้าน มีต้นไม้หน้าบ้านนะคะ ลักษณะทางฮวงจุ้ยตรงนี้นะเขาบอกว่าธาตุไฟมักจะเสื่อมหรืออ่อนกำลังลงหรือธาตุไฟเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีนัก ดังนั้นสิ่งที่จะปรากฏเห็นในบ้านนะคะหนึ่งเลยนะคะหนึ่งคนในบ้านโดยเฉพาะผู้หญิงหรือลูกสาวคนกลาง มักจะมีอาการปวดหัว มักจะมีระบบเลือดที่ไม่ดีนะคะ หรือคนในบ้านมีสายตาปัญหาระบบเลือดปัญหาระบบสืบพันธุ์ แล้วก็เกี่ยวข้องกับหน้าอกเนี่ยที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือการเต้นของหัวใจที่ผิดปกตินะคะ เพราะว่าธาตุไฟเกี่ยวข้องกับระบบเลือดระบบหัวใจระบบสมองเนาะ อันนี้ก็คือปรัชญาทางฮวงจุ้ยที่ว่าเอาไว้นะคะ เรื่องจริงจะเป็นยังไงนั้นเป็นอีกเรื่องนึงนะ อันนี้เราพูดถึงหลักทางวิชาการก่อนนะ การแก้นะคะบางคนบอกว่าเฮ้ยซินแซจะย้ายเนี่ยเสาไฟฟ้าเนี่ยนะคะโหใช้งบเยอะมากเลย บางต้นขอทางการย้ายหรือขออะไรย้ายเนี่ยอาจจะมีเสียเงินบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่นะเท่าที่เคยได้ยินมานะคะ แต่การย้ายเสาไฟการตัดต้นไม้เนี่ยมันต้องขออนุญาตเนาะและค่อนข้างที่จะทำได้ค่อนข้างยากนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ซินแสอยากจะบอกว่าถ้าคุณมี ต้นไม้ใหญ่นะคะอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีอยู่แล้วกับเสาไฟฟ้าอยู่หน้าบ้านเป็นหลักที่ไม่ถูกตามหลักฮวงจุ้ยแต่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้จะทำยังไงล่ะนะคะวิธีแก้ที่สุดเลยนะคะเราต้องใช้หลักหยินหยางเนาะถ้าเสาไฟอยู่ทางหน้าบ้านต้นไม้อยู่ทางหน้าบ้านนะคะมีพลังมากกว่าเราบ้านของเราต้องแสดงความเป็นหยางที่เพิ่มมากขึ้นนะคะถ้าหน้าบ้านหันทางทิศใต้นะคะหรือทางทิศใดๆก็ตามตามหลักหลันโถเฟิงสุยหรือเรียกว่าชัยภูมิทางฮวงจุ้ยนะคะซินแสแนะนำนะให้บ้านคุณติดไฟ2ดวงนะคะตรงเหนือประตูหรือณจุดที่สูงกว่าต้นไม้นะคะสาดลงมาหรือไม่ก็ติดไฟแสงสีนวลๆนะคะ เปิดเอาไว้ให้บ้านเรามีพลังงานนะคะที่มากกว่าต้นไม้ต้นนั้นก็คือเป็นการเพิ่มพลังงานเพิ่มพลังวัดนะคะหรือเพิ่มพลังงานหยางให้กับธาตุไฟนะคะธาตุไฟคือพลังงานหยางนะคะดังนั้นเราต้องการให้บ้านมีพลังมากกว่าต้นไม้ข้างหน้าเราก็ใช้หลักปรัชญาทางฮวงจุ้ยหยินหยางเพิ่มความเป็นหยางให้กับบ้านเราดังนั้นนะคะถ้าบ้านเราสว่างต่อให้มีอะไรมาขวางกั้นนะคะไฟก็จะทำให้เราโดดเด่นขึ้นมาพลังหยางก็ทำให้เรามีชีวิตชีวาขึ้นมาดังนั้นนะคะถ้าปัจจุบันนี้เนาะคุณซื้อบ้านเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะคะที่จะมีเสาไฟตั้งอยู่หน้าบ้านดังนั้นคุณไม่ต้องตกใจขอเพียงแค่ว่าทางผ่านเข้าออกบ้านคุณเนี่ยดำเนินสะดวกและการสัญจรที่ดำเนินสะดวกรถไม่วิ่งเร็วเกินไปนะคะแล้วก็ไม่มีอะไรพุ่งชนเข้าบ้านคุณและคนในบ้านอยู่อย่างเป็นสุขการแก้ฮวงจุ้ยง่ายๆแบบนี้คุณก็สามารถทำได้นะคะดังนั้นนะคะคลิปนี้ใครอยากรู้เรื่องฮวงจุ้ยอยากรู้เรื่องโหงวเฮ้งคุณเมนเข้ามานะคะขอบอกไว้เลยค่ะว่าถ้าใครปรับฮวงจุ้ยตามนี้นะคะต่อให้มีต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านบ้านของคุณก็จะโชคลาภวาสนาดีขึ้นดังนั้นไม่ต้องกังวลถ้าตามตรงฟังซินแซนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะใครมีอะไรเม้นต์มาเลยนะคะ